เพียบเลยข้างบน
แบ่งกันไปนะครับคนละกล่องสองกล่องก่อน
เด็กเล็กอะนมนะ วันนี้เป็นภาพสดๆใน ถนน ไม้ลุงขุนซอย3นะครับ วันนี้น้ำลดลงไปเยอะแล้วนะครับทีมกู้ภัยเนี่ยบุกเข้ามาได้ถึงข้างในมากกว่าเดิมนะครับ วันนี้จะได้เห็นภาพของชาวบ้านที่ทนไม่ไหวนะครับ น้ำลดแล้วก็ลุยออก ไปด้วยตนเองกันนะครับ ขอข้าวขอข้าวหมดเลยเนี่ยขอข้าวทั้งนั้นเลย สวัสดีครับ
ไปไป ไป ไปมันเกินให้มันขยับขยับ
พี่ไทยเดินอยู่ข้างนอกเมื่อกี้แกเรียกเข้ามา แกไปเดินอยู่ข้างนอกกันนะต้นน่ะ นี่นะครับ ปฏิบัติการต้องเปลี่ยนเป็นแผน ใช้รถยกสูงเข้าแทนนะครับเพราะว่าเรือกู้ภัยเนี่ยเข้าไม่ได้แล้วนะครับน้ำลดลงมากชาวบ้านหลายคนเดินฝ่า น้ำที่ลดลงออกมาแล้วนะบางคนยังอยู่ชั้นบนอยู่นะครับ แล้วก็เนื่องจากผู้ประสบภัยเนี่ยจำนวนมากนะครับการช่วยเหลือเนี่ยยังคงไม่ทั่วถึง พวกเรารู้เรื่องนะครับรู้จุด ที่คนขอความช่วยเหลือเยอะแยะนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ วันนี้เราจะต้องเคลียร์เส้นทางนะครับให้เอารถ กู้ภัยของเราเข้าไปข้างในได้นี่เป็นที่ ซอย2เกาะทรายนะครับหลังจากน้ำลดลงไป เกือบ2 เมตรเมื่อคืนเดียวนะครับที่ผ่านมาเนี่ยครับตอนนี้เราจะเห็นว่าภาพของเจ้าหน้าที่หลายส่วนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพี่ๆทหาร กู้ภัยของร่วมกตัญญู นะครับแล้วก็ ชาวบ้านหลายคนก็คือเหมือน2 วันแล้วนะครับที่ติดอยู่วันนี้น้ำลดก็บางทีทนไม่ไหวเพราะว่าเจ้าหน้าที่ กระจายกำลังกันเข้าไปไม่ถึงบ้านเขาสักทีเขามีหลายคนมากที่เดินเหมือนฝ่ากระแสน้ำที่ลดลงออกมาแล้วนะครับแต่ว่านี่เรากำลังจะเข้าไป ได้รับแจ้งว่ามี ผู้ป่วย ที่ติดอยู่ มีทั้งคนป่วยและก็คนเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะครับเราทีมร่วมกตัญญูกำลังจะเข้าไป วันนี้ต้องบอกว่า คือวันนี้ในภาพอ่ะชาวบ้านพอน้ำลดก็ออกกันมาเองแล้วนะครับเพราะว่า ที่จุดที่ผมบอกเห็นไหมครับเมื่อคืนนี้ตอนนี้น้ำลดลง ไทยส่งกำลังใจให้นะครับนะ ได้ยินเขาบอกว่ายิ้มสู้นะ